อืม ใส่กากบาทผิดครับ ปักตกกลาง ยาง แท่นเกียร์ของนิสสันเนี่ย ฟรอนเทียร์ ไอ้ตรงนี้มันจะชนครับแล้วตกมานะ มันชนแล้วเวลาสตาร์ทเครื่องจะสั่นมันเจ้าเข้าเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กสั่นยาวเลยต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยเห็นไหมทรุดลงมาเลย ธรรมดาตรงนี้ไม่ชนตัวนี้จะอยู่ข้างบนนี่ครับ จะยุบลงมา ตอนใส่ก็ดูด้วยมีมันมีโค้งเห็นไหมมี มีโค้งไม่เหมือนกันตรงนี้ตอนใส่ โอ้เหล็กเหล็กแข็งมากเลยของแท้ กากบาทนี้ผิดครับเมื่อกี้วานใส่ผิดข้าง เสีย มันจะมีตัวนี้เท่ากันอยู่ ของนิสสันนะ Frontier four wheel ครับต้องระวังครับ นี่พลาดเลยเมื่อวาน ไอ้ตัวนี้โตความโตเท่ากันความโตนะเท่ากัน ความโตนี่ได้อยู่วัดนี้ได้นี้เท่ากัน อย่างนี้เท่าครับวัดนี้ได้ อย่างนี้ได้ ความโตนี่ก็เท่า ความโตนี่เท่ากันครับ มาผิดตรงนี้ครับนี่ผิดไอ้ตรงนี้นี่ผิดตรงนี้นะ ผิดไอ้ตรงนี้ครับนี่ นี่ ผิดตรงไอ้ตัวใส่ปิ้นครับเราก็ไม่ได้ดูดีวันตีเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยเลย ต้องแก้ใหม่ ผิดตรงตัวใส่ปิ้นล็อกนะครับตัวนี้นะ มันจะ ความกว้างจะไม่เท่ากัน ไอ้ตัวนี้มันจะ มันจะอยู่ลึกกว่าครับ ไอ้ตัวใหม่มันจะ มันจะยาวกว่าแล้วใส่ปิ้นล็อกไม่ได้ครับ ตัวนี้ต้องเท่ากันตัวนี้ พลาดงานง่ายๆกับงานไม่ได้มีอะไรมากมายตัวนี้นะปิ้นล็อก ไอ้ร่องปิ้นล็อกอ่ะไม่เท่ากันครับสังเกตดีๆนะวางซื้อผิด ซื้อผิดมางานเข้าครับทีนี้ยาวเลย อันนี้น่าจะนานนะครับน่าจะติดรถไม่เคยเปลี่ยน ไม่หมดเลย อืม แต่กระบาดเพลากลางครับงานง่ายๆเดี๋ยวก็ผิดมาแล้ว ว้าว บรรยากาศเช้าๆรถจอดในอูเลยเมื่อคืนนี้ไปไม่ได้ ของนิสสันกับNissanFrontier รุ่นนี้ครับใส่กากบาทผิด ต้องระวังครับมันมีหลายรุ่น four wheel เนี่ยรุ่นนี้ครับฟรอนเทียร์ นิสสัน ยางศูนย์สองล้อ ใส่ผิดเนี่ยออกตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยขับไม่ได้เลยครับสั่นดึกๆเลย ใส่ผิดแล้วมันไม่ตรงกลางกากบาทอย่างนี้ เห็นเนาะ พอเราใส่ผิดแล้วมันไม่ตรงกลางมันปกติมันต้องตรงกันอย่างนี้ทั้งสามตัวครับพอเราใส่ผิดผมใส่ผิดมันเยื้องเงี้ย อันนี้ก็อย่างนี้มันไม่ตรงกลาง แล้วขับไปมันก็บิด ไม่ตรงกันฮะตัวนี้นะ พอไม่ตรงมันก็สั่นเวลาบิดตัว ปกติมันต้องตรงกันอย่างนี้ทั้งสามครับ ต้องอยู่ตรงนี้นะทั้งสามกากบาท พอเราเราใส่ผิด พอเราใส่ผิดมันก็เยื้องครับ ก็เยื้องออกอย่างนี้พอเยื้องนี้ออกตัวก็สั่นครับ มันเจ้าเข้าเลยคืน ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่ ก็ เสียค่าลงทะเบียนไป